ที่โรงแรมแกรนด์จอมเทียนพาเลซจังหวัดชลบุรีนายประทีปทรงลำยองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานและคุณนุสราหนาแน่นผู้อำนวยการสำนักบริการโทรคมนาคมโดยทั่วถึงและเพื่อสังคมสำนักงานกสทช.เปิดประชุมชี้แจงการดำเนินโครงการความร่วมมือการพัฒนาทักษะสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศกับการพัฒนาอาชีพสู่สังคมดิจิทัลสำหรับผู้ด้อยโอกาสในสังคมโดยมีเจ้าหน้าที่ทั้งจากสำนักงานกสทช.และกรมพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศเข้าร่วมประชุมครับ
เราอบรม รุ่นหนึ่งแค่สามวันสิบแปดชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงระยะเวลาสามเดือน เราพอมีเวลาที่จะติดตามผลได้อย่างแน่นอน อบรมไปแล้วรุ่นที่หนึ่งไปทำอะไรเกิดประสิทธิผลอย่างไร
ด้านคุณนุสราหนาแน่นผอ.สำนักบริการโทรคมนาคมโดยทั่วถึงและเพื่อสังคมบอกว่าโครงข่ายโทรคมนาคมจะแบ่งพื้นที่เป็นโซนโซน A กับโซน B คือพื้นที่เมืองไกลออกไปหน่อยนะครับก็เป็นโซน C และ C บวกห่างไกลที่สุดครับไม่มีศักยภาพเชิงพาณิชย์ไม่มีบริการและยากต่อการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมกลุ่มเป้าหมายของโครงการนี้จึงอยู่ในพื้นที่โซน C และโซน C บวกครับ
ไม่ได้หมายความว่าเขามีผู้ยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสนะคะ ในแถบๆนั้นอาจจะมีคนคนมีฐานะอยู่ด้วย แต่เรามุ่งเน้นประชาชนที่อยู่ห่างไกลและชายขอบที่เขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนอย่างคนในเมืองเออที่เขาไปใช้อินเทอร์เน็ตในแต่ละที่ใช้ฟรีด้วยนะคะ
นายเฉลิมพงศ์บุญรอดรองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานบอกว่ากสทช.ขยายเครือข่ายครอบคลุมทั่วประเทศแล้วก็อยากจะให้แรงงานนอกระบบได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่จึงร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปอบรมเช่นการค้าออนไลน์พัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆให้แข็งแกร่งขึ้น
ก็ต้องไปบอกเขาในฐานะของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็ต้องสร้างหลักสูตรขึ้นมา ก็จะบอกถึงเรื่องการใช้ระบบเรื่องการใช้สมาร์ทโฟน การใช้ประโยชน์จากเครือข่ายเนี่ยการสร้างคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยการเอาสินค้าเข้ามาที่มีอยู่ในมือเนี่ยในทั้งท้ายสุดเหมือนถึงการส่งสินค้าที่จะลงในระบบออนไลน์ได้
กว่าจะให้ครอบคลุมทั้งประเทศโครงการนี้จึงใช้ระยะเวลาถึงเจ็ดร้อยยี่สิบวันหรือสองปีครับอบรมพัฒนาอาชีพสู่สังคมดิจิทัลเป็นเวลาสิบแปดชั่วโมงต่อหนึ่งรุ่นรุ่นละยี่สิบคนโดยมีเป้าหมาย หนึ่งพัน รุ่นทั้งหมดก็ สองหมื่น คนสิ้นสุดโครงการโน่น ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน